สวัสดีค่ะ เจอกันกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอนะคะของหลุดจำนำของมือสองนะคะ สินค้าสวยๆให้ลูกค้าได้เลือกรับชมกันอย่างแบบสบายๆอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจชิ้นไหนนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยก็เพียงแค่แคปรูปภาพนะคะของสินค้าแล้วก็รายละเอียดนะคะ ส่งไปทางไลน์นะคะ ตามที่ด้านบนอันนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ สามสิบ เนาะธันวาคมนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าก็อยากให้ลูกค้านะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีโอไมครอนด้วยนะคะ เป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ ก็กำลังเริ่มระบาดแล้วก็หลายคนก็ติดไปกันเยอะอยู่นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าของพลอยเนี่ยทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ take care ดูแลตัวเองกันด้วยเยอะๆนะคะ แล้วก็หรือถ้าใครเนี่ยมีแผนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวนะคะ ก็อยากให้ขับรถกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้นะคะเก๋มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นจี้ไพลินแล้วก็ทับทิมนะคะ ทับทิมอยู่ตรงไหน ทับทิมอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ ก็คือเขาจะมีเป็นทั้งไพลินแล้วก็ทับทิมเลยนะ สองอย่างแบบนี้อยู่ในชิ้นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆ เป็นทับทิมไทยแล้วก็ไพลินไทยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย อยู่บนตัวเรือนทองคำรูปทรงแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงดาวค่ะ ทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักชั่งรวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ชิ้นนี้สวยงามนะคะ เป็นทั้งไพลินแล้วก็ทับทิมแบบนี้เก๋มากๆเลย วันไหนอยากใส่เป็นไพลินนะคะ ก็หันด้านนี้ วันไหนอยากใส่เป็นทับทิมนะคะ ก็หันด้านนี้ได้เลยเก๋ๆนะคะ แล้วตัวเรือนทองนะคะ ลูกค้าเป็นตัวเรือนทองคำเก้าสิบนะคะ ที่เขาดัดลายเนี่ยให้เป็นรูปทรงดาวแบบนี้นะ สวยค่ะแข็งแรงนะคะ ลูกค้าและสภาพเนี่ยไม่มีตำหนินะคะ เหมือนของมือหนึ่งเลย เวลาไปห้อยนะคะ ก็จะห้อยได้แบบนี้เลย เก๋ๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ก็คือแบบพลอยชอบนะคะ ชิ้นนี้เขามีความเก๋ที่คือคุณสามารถได้อัญมณีทั้งสองชิ้นนี้นะคะ ในชิ้นเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวขั้วเนาะอ่าพร้อมไปห้อยนะคะ กับสร้อยคอทองคำได้เลยนะคะ ที่ลูกค้ามีนะ แบบนี้เลย น่ารักมากๆนะคะ มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยเนาะ ใครชอบใครรับเนี่ยอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นจี้ทับทิมค่ะ เป็นทับทิมไทยนะคะ ลูกค้าอยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าจะได้ตัวทับทิมนะคะ เป็นทับทิมไทยทั้งหมด เก้า เม็ดนะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ค่ะ อันนี้พลอยเอาให้ดูด้านหลังเนาะ อ่า แบบนี้นะคะ น่ารักมาก คือเก๋ๆแบบมินิมอลเล็กๆนะคะ ไม่ได้ดูใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้ดูเล็กไป ให้เป็นของขวัญกันก็ได้นะคะ แบบนี้สวยงามและตัวทับทิมนะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ โอ้โห เม็ดทับทิมคือสวยใสนะคะ เล่นไฟแบบนี้เลย เขาเจียระไนหน้าเม็ดเนาะ อ่า แบบนี้นะคะ ตัวเรือนนะคะไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้า อ่า เป็นทองคำ เก้าสิบ ตัวเรือนทองคำตรงกลางที่เขาเป็นสี่จุดเห็นไหมคะ อันนี้เขาฉลุลายขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยงามค่ะ เป็นรูปทรงแบบสมาคีแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เก๋สุดๆ ใครชอบแครับเนี่ยอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยเนาะ อืม ส่วนใครนะคะอยากได้เป็นจี้พับเอ่อไพลินกันบ้างนะคะ พอจะติดทับทิมแล้วเนาะ เป็นจี้ไพลินแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆ เอาไว้ห้อยกับสร้อยคอทองคำเล็กๆให้กับลูกสาวอย่างนี้ก็ได้เนาะ อันนี้นะคะเป็นจี้ไพลินค่ะ รูปทรงดอกไม้แบบนี้นะคะ ได้ไพลินไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเม็ดเลยนะคะ สวยงามมากๆนะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ค่ะ ลูกค้า น้ำหนักรวมอยู่ที่นะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้น่ารักมากคือเก๋อะ น่ารักแบบเอาไปห้อยเล็กๆก็ได้นะคะ แบบเป็นของขวัญก็ได้เนาะ น่ารักแบบนี้เลยนะ อ่า เก๋ๆนะคะ น่ารัก อันนี้จะเป็นตัวไพลินนะคะ เป็นไพลินไทยนะคะ ลูกค้าแบบนี้ อยู่บนตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันค่ะ คุณได้ไพลินทั้งหมด เจ็ด เม็ดแบบเม็ดไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เจียระไนหน้าเม็ด เก๋ๆน่ารักแบบนี้เลย ใครชอบแครับนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นจี้ไพลินทับทิมอีกเหมือนกันค่ะ อันนี้ อันเอาเป็นทับทิมก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นรูปทรงหัวใจแบบนี้ สวยงามมากๆ เออ เห็นไหมคะ เป็นรูปทรงหัวใจนะคะ อันนี้จะเป็นจี้ทับทิมไทยนะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ ค่ะลูกค้า น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้เป็นรูปทรงหัวใจดัดลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะฝังนะคะ เป็นทับทิมไทยเนี่ยทั้งหมด เก้า เม็ดนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านหลังก็จะแบบนี้เลย ชิ้นนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ ตัวเรือนทองหนาแข็งแรงนะคะ สวยงามมากๆ เอาให้ดูกันแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ พลอยบอกไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าแบบขู่บ่อยจังเลยนะคะ ไม่ได้ขู่นะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้ารู้ไว้ว่าถ้าเผื่อลูกค้าพลาดเนี่ย มันก็อาจจะหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะคะ อาจจะได้ไม่ได้มีสต็อกนะ เพราะว่าอันเนี้ย มันเป็นของหลุดมานะคะ ก็คือไม่ได้หลุดมาเยอะนะคะ มีอย่างละหนึ่งสองชิ้นเท่านั้น ถ้าหมดแล้วก็ไปเลยนะ อันนี้น่ารักมากๆเลย อ่า ส่วนอันนี้เป็นทับทิมนะคะ ต่อมาเป็นจี้ไพลินกันบ้าง อันนี้ก็รูปทรงหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ เป็นจี้ไพลินนะคะ รูปทรงหัวใจแบบนี้ ได้ไพลินไทยนะคะ แน่นๆเลยสี่เม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ชิ้นนี้คุณจะได้ไพลินเนี่ยเม็ดใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ เจียระไนหน้าเม็ดเป็นไพลินไทยสีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวเรือนทองเป็นทองคำเก้าสิบนะคะ ดัดรูปทรงหัวใจแบบนี้ งดงามมากๆเก๋ๆนะคะ เวลาไปหอยไปห้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยเนาะ อ่า ไพลินก็คือเม็ดใหญ่ไซส์ใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะ คือพลอยชอบมากเลยชิ้นนี้นะ น่ารักค่ะ อ่า เห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลย อ่ะ เอาให้ลองให้เทียบดูนะคะ เป็นตัวไพลินกับตัวจี้ทับทิมนะคะ ลูกค้า แบบนี้เลย สวยงามค่ะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ก็สา-สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ งดงาม อืม พลอยชอบมากนะคะ ชิ้นนี้แบบจี้เป็นเพชรสองเม็ดนะคะ เป็นเม็ดไซส์ใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นลวดลายแบบนี้นะ ที่จริงอ่ะ ถ้าดูดีๆนะคะ เขาจะเป็นรูปทรงหัวใจคนละครึ่งดวงนะคะ แบบนี้นะ แล้วเขาก็จะมาติดกันตรงนี้นะคะ จี้นะคะ เป็นจี้เพชรแท้เพชรเกสรนะคะ สมัยใหม่ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กะรัตนะคะ หรือ สี่ ตังค่ะ อยู่บนตัวเรือนทองคำขาวนะคะ ทองคำเก้าสิบเนาะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดหก กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาจี้เพชรแท้สวยๆเอาไปเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นจี้เพชรแท้เพชรเกสรสมัยใหม่นะ อยู่บนตัวเรือนทองคำขาว เก้าสิบ แบบนี้นะคะลูกค้า เห็นไหมคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อ่า ชิ้นนี้ก็ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะคะ แล้วจี้เพชรนะคะ เป็นเพชรไซส์ใหญ่ไซส์ละสองตังเนาะ ทั้งหมดสี่ตังนะคะลูกค้าแบบนี้สวยงามค่ะ เวลาไปห้อยกับสร้อยคอทองคำนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่ะ น่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ ดูมีอะไรนะคะ อ่า แบบนี้เผื่อใครที่แบบอยากห้อยจี้แต่ไม่อยากห้อยที่มันอะไรมันใหญ่ๆนะ ชิ้นนี้ก็น่ารักค่ะ ตอบโจทย์นะ สวยงามค่ะ ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ อ่า ขอจี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ แต่อันนี้จะเป็นจี้พระนะคะ เป็นพระนะ อันนี้จะเป็นพระเลี่ยมกรอบทองคำนะคะ น่ารักมากๆ คือหมายถึงว่าเล็กๆน่ารักนะคะ น่าบูชานะคะ ลูกค้าแบบนี้ ชิ้นนี้เนี่ยคือเหมือนจะมือหนึ่งเลยนะคะคือหมายถึงว่าสภาพเหมือนของมือหนึ่งแทบจะไม่มีตำหนิไม่มีรอยกระจกก็ไม่มีรอยนะคะลูกค้าสำหรับองค์พระด้านในนะคะเหรียญด้านในพลอยต้องขอประทานอภัยจริงๆคือพลอยไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไรนะหมายถึงว่าเป็นพระอะไรนะคะเพราะว่าไม่ได้เซียนแพะนะคะเป็นแค่เซียนเพชรกับเซียนทองคำนะคะที่สามารถตรวจสอบดูได้ว่าเพชรแท้ทองแท้เนาะแต่องค์พระด้านในเนี่ย อืมพลอยไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นผู้รู้สามารถเอ่อคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะพลอยยินดีมากๆเลยแต่ที่ดูนะคะก็คือองค์พระด้านในสภาพสวยมากๆนะคะก็คือให้ลูกหลานนะคะห้อยไว้นะคะติดตัวเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะถามว่าพระแท้ไหมลูกค้าจะถามกันมาเยอะมากเลยว่าพระแท้ไหมพลอยก็บอกตรงนี้นะคะว่าพลอยก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่แน่ใจเลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเซียนพระอย่างที่บอกเราเป็นแค่เซียนเพชรเซียนพลอยนะคะสามารถตรวจสอบว่าเพชรแท้ทองแท้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปกติแล้วอ่ะคนที่เขาเอาพระเนี่ยไปเลี่ยมทองขนาดนี้นะคะเป็นเลี่ยมเพชรเลี่ยมทองอ่ะก็น่าจะเป็นของแท้นะเพราะว่าถ้าเราเป็นเราเราคงไม่ได้เอาเอ่อพระปลอมหรือพระที่แบบไม่มีราคาไปไปเลี่ยมทองแท้ขนาดนี้เนาะอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของลูกค้านะคะสำหรับที่ลูกค้าเนี่ยซื้อไปถ้าเผื่อไปเจอพระแท้ที่ราคาแบบ พระดังๆที่ราคาแพงเนี่ยก็ถือว่าแบบเป็นกำไรโบนัสของลูกค้าแล้วนะคะทางเราก็แบบเราไม่รู้จริงๆเราก็รับมาแล้วปล่อยต่อเท่านั้นนะคะแค่ตีราคาเพชรเอ้ยแค่ตีราคาทองเท่านั้นเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าแบบเลือกดูได้เลยนะคะแบบนี้นะสวยงามค่ะองค์นี้นะคะน้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดสองแปด กรัมนะคะขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรวันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าองค์นี้น่ารักค่ะอย่างที่บอกซื้อให้เป็นลูกหลานให้ห้อยนะคะไว้ประจำกายติดตัวไว้นะคะแบบนี้ก็ได้นะน่ารักมากๆเลยก็ดูไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะก็เล็กๆนะคุณผู้หญิงก็สามารถห้อยได้นะคะแบบนี้ไว้ติดตัวอุ่นใจไว้เนาะอ่าประมาณนี้นะคะองค์นี้ใครอยากรับบูชาเช่าต่อนะคะรีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะมีเพียงหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะไปกันต่อนะคะขอเป็นต่างหูกันบ้างนะคะอันนี้จะเป็นต่างหูที่แบบ น่ารักอีกแล้วค่ะลูกค้าเป็นต่างหูทับทิมนะคะที่เขาเป็นรูปทรงแบบห้อยแบบนี้นะคะเออดิ้นได้นะคะเรียกว่าทองดิ้นได้นะอ่ะเดี๋ยวพลอยขอจับให้ดูกันแบบสวยๆชัดๆนะ เห็นไหมคะอ่ะ แบบนี้นะคะเป็นต่างหูทับทิมนะคะลูกค้าต่างหูทับทิมค่ะอยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบนะคะน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สามจุดสองสาม กรัมค่ะเอ่อวันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่ หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวทับทิมไทยนะคะ ไทยแท้เนาะ แล้วก็อยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบนะคะ ที่เป็นลวดลายแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูเรียบหรูดูดีนะคะ ดูมีอะไรนะ แล้วก็เป็นตะขอแบบนี้นะคะ เกี่ยวห้อยลงไปเนอะตรงหูนะแบบนี้นะคะ สวยงาม น่ารักเล็กๆนะคะ ก็คือคุณผู้หญิงเนี่ยเบื่อใส่เพชรแล้วก็มาใส่พลอยกันบ้างดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเพชร เอ่อ เขาเป็นพลอยสีแบบนี้นะคะ ใส่ยังไงก็ไม่เบื่อค่ะลูกค้า น่ารักมากๆเลย คู่นี้มีเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ แล้วคุณได้ตัวทับทิมนะคะ เป็นทับทิมไทยไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เจียระไนหน้าเม็ดเนาะ ทองคำที่ เอ่อ หุ้มด้วยนะคะ หุ้มด้วยทองคำแท้เก้าสิบเนี่ย ก็ทองหนาแข็งแรงไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะคะ ไปห้อยแบบนี้ได้เลยนะ อ่า เห็นไหมคะ ลูกค้าใครชอบใครรับเนี่ยรีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะพลอยเอาให้ดูทับทิมพลอยอยากให้ดูทับทิมมากเลยทับทิมไซส์ใหญ่แล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะเจียระไนหน้าเม็ดแบบนี้โอ้โห สวยมากเลยค่ะวงนี้ ถ้าปกติเอาเม็ดทับทิมแบบนี้เม็ดเดี่ยวไปทำแหวนเนี่ยได้วงละ หมื่นห้าพัน เลยนะคะลูกค้า อันนี้คุณได้ทับทิมสองเม็ดแบบนี้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าสุดคุ้มแล้วค่ะแน่นอนแบบนี้เลย ใครชอบใครรับนะคะ รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยเนาะอ่ะมาเป็นต่างหูทับทิมกันไปแล้วนะคะ ขอเป็นต่างหูทองคำกันบ้างแต่คู่เนี้ย ลูกค้าแบบน่ารักอ่ะชอบมากเลยนะคะ เป็นต่างหูทองคำดิ้นได้แบบนี้นะคะ ทองดิ้นได้แบบนี้ แล้วคู่เนี้ยคุณสามารถซื้อให้เอ่อลูกหลานใส่ใครที่กำลังเริ่มเจาะหูต้องใส่ทองแท้เนี่ย คู่นี้ก็ใส่ได้นะคะ แล้วราคาอยู่แบบ ราคาจึ้งมากอีกแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวว่าเอาให้ดูนะ อ่ะ เป็นต่างหูทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทองดิ้นได้แบบนี้เนาะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นต่างหูทองคำแท้แบบนี้ทั้งชิ้นนะคะ ลูกค้า ทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาสวมใส่ก็จะเกี่ยวลงไปตรงหูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห้อยดิ้นได้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย เอ้ยเก๋มากๆเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะมีประมาณ สองถึงสาม คู่เท่านั้นนะคะ หลุดโรงงานมาเนาะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆ ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่ หรือซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง ซื้อให้ลูกหลานก็ได้นะคะ คู่นี้น่ารัก ใครชอบใครรับเนี่ยรีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งคู่อ้อมีเพียงประมาณ สองสาม คู่เท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ วันนี้ก็มีต่างหูทองคำเยอะหน่อยเนาะแต่อันเนี้ยดีไซน์แบบเก๋มากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต่างหูรูปรองเท้าแตะแบบนี้นะคะ เอ้ยแต่น่ารักอะปกติพลอยเจาะสองรูอย่างนี้ใช่ไหมพลอยก็จะใส่อันนึงที่มันจะเป็นห้อยๆ และอันนึงที่จะติดหูไว้แบบนี้ อันนี้ก็เก๋ๆนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยเอ่อน้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า กรัมนะคะ เป็นทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเป็นแป้นทองคำแบบนี้เนาะ อ่า คือทองคำทั้งชิ้นนะคะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกันค่ะ เป็นต่างหูทองคำทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านนะคะ เป็นแป้นทอง แล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นรูปทรงรองเท้าแตะแบบนี้ เอ้ยเก๋ๆนะคะ อ่ะ ใส่แบบนี้ก็ได้นะ เออ น่ารักนะคะ สำหรับแบบ เออ ลูกหลาน โอ้ สำหรับลูกหลานนะคะ คนที่กำลังแบบ กำลังเจาะหู เริ่มเจาะหูต้องใส่ทองแท้หรือก้านเงินแท้อะไรเงี้ย ซื้อคู่นี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยใส่ไว้ติดหูไว้แบบนี้นะ อ่า ใครชอบนะคะ ใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะ คู่นี้พลอยก็ชอบมากเลย มันดูแบบเก๋มากเลยอ่ะ เป็นรองเท้าแตะนะคะลูกค้าเออ ดูไม่ค่อยซ้ำใครไม่ค่อยเหมือนใครดีนะคะ คู่นี้เนาะ อ่ะ คู่ต่อมานะคะ จะเป็นคู่ต่างหูทองคำเช่นเดียวกัน แต่อันนี้จะน่ารักมากๆ สำหรับแบบเด็กผู้หญิงที่แบบกำลังเริ่มเจาะหูหรือกำลังหาต่างหูใส่หรือเราใส่น่ารักน่ารักติดหูก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นต่างหูทองคำนะคะ เป็นรูปลายคิตตี้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวพลอยขอจับให้ดูนะ คือมันชิ้นเล็กนะคะ มันอาจจะกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ อ่ะ แบบนี้ ชัดไหมเอ่ย อ่า แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นต่างหูลูกคิตตี้นะคะ ต่างหูทองคำแบบนี้หน้าแมวเนาะ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆ หรือถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมจากแอดมินได้ ก็คือตรงตรงลูกตานะคะของน้องแมวเนี่ยจะเป็นเพชรกุหลาบนะคะ เพชรกุหลาบคือเพชรแท้แต่เป็นเหลี่ยมเก่านะคะ ลูกค้าแบบนี้ฝังอยู่ตรงลูกตานะคะ คุณจะได้ทั้งหมด สี่ เม็ดนะคะ แบบนี้เลย ก็เป็นตัวทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัวแป้นทองแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครชอบใครรับเนี่ยอยากได้เป็นของขวัญเนี่ยรีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ น้องคิตตี้ของเรานะคะ คู่เล็กๆน่ารักแบบเนี้ยเหลือคู่เดียวนะคะ ลูกค้าก็คือคู่นี้นะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครชอบรีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะแต่น่ารักจริงนะพลอยชอบ <laughs> ชอบทุกคู่เลยนะ คือแบบต้องไปเจาะหูเพิ่มแล้วแหละแบบนี้ใส่น่ารักติ่งขึ้นไปบนนี้นะอ่ะ อย่างนี้นะคะ ใครชอบรีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะขอเป็นสร้อยทอง เค กันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยคอทองคำ สิบแปด เค นะคะ แต่เป็นทองสีสองกษัตริย์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูกันชัดๆเนาะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะลูกค้า เป็นละลวดลายที่เงาตัดไฟเล่นไฟแบบนี้ด้วยเนาะ เป็นทองคำ สิบแปด เค นะคะ สีสามกษัตริย์ค่ะ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด กรัมนะคะ ความยาวของสร้อยคือ สิบหก นิ้วค่ะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทองคำ สิบแปด เค คืออะไร คือทองคำที่เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ร้านจิวเวลรี่ทั่วโลกนะคะ เขานิยมใช้กันทำในการทำจิวเวลรี่เนาะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วชิ้นนี้นะคะ เป็นลายตัดเงาสีสามกษัตริย์แบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีทอง สีทองคำขาว แล้วก็จะเป็นสีทองแบบ pink gold นะคะ สวยงามมากๆเลย ตรงแป้นนะคะ ก็จะเป็นตะขอล็อกแน่นแบบนี้นะ ตรงแป้นตรงนี้นะคะ ก็จะมีต่อโค้ดด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูชัดๆเนี่ย ขอรูปจากทางแอดมินได้นะคะ ชอบเส้นนี้เพราะว่าเขาเป็นลายตัดเงาแบบนี้นะ เวลาสวมใส่นะคะ ก็จะอ่ะเวลาสวมใส่บนคอนะคะ ก็จะประมาณนี้ คืออันนี้คือความยาวประมาณ สิบหก นิ้วเนาะอ่ะ ใส่ติดติดคอได้นะคะ ปกติพอจะใส่สองเส้นนะ ก็คือใส่เส้นหนึ่งที่มันจะติดคอขึ้นไปหน่อย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะยาวลงมาหน่อยนะคะ แบบนี้ เส้นนี้น่ารักนะคะ แล้วก็คือเป็นลายที่มีความหนาอยู่นะ ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย ลายที่มีความทองหนาอยู่นะ มันไม่ใช่ทองบางๆนะคะ เส้นนี้ สวยงามมากๆ เดี๋ยวพลอยเอาดูลายให้ชัดๆนะ ให้ดูลายชัดๆ อ่า แบบนี้นะคะ อุ้ย เป็นลายตัดเงานะคะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆ แข็งแรงนะคะ เส้นนี้ เอาไปห้อยกับจี้ได้นะ อ่ะ ลองดูจี้พระเมื่อกี้เนาะ จี้พระ โอ้ย เข้า เข้า เข้าเลย แบบนี้นะคะ อ่า ห้อยกับจี้พระเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะ สวยงามนะคะ แบบนี้ ใครชอบเนี่ยรีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ชิ้นนี้มาหนึ่งเส้นเท่านั้นนะ ลายแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ อ่า แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ไม่ถึงหมื่นด้วย อ่า เส้นถัดมานะคะ จะเป็นจี้ทองคำขาวพร้อมกับ เอ่อ เป็นพลอยนะคะ พลอยสีเหลืองแบบนี้เป็นพลอยไทยนะคะ สวยงามมากๆ น่ารักค่ะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นจี้ทองคำนะคะ ทองคำขาว สิบสี่ เค นะคะ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพชรนะคะ มีเพชรตรง ตรงขั้วตรงนี้นะคะ ลูกค้า เพชรทั้งหมดเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง กะรัตค่ะ แล้วก็ให้ตัวพลอยนะคะ พลอยสีเหลืองแบบนี้ เป็นพลอยไทยนะคะ แบบนี้เลยโอ้โห เม็ดใหญ่มากๆ เจรไนหน้าเม็ดแบบนี้นะคะ ให้เลยหนึ่งเม็ดนะ น้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดของตัวสร้อยอยู่ที่ สองจุด ศูนย์สี่ กรัมค่ะ ความยาวของสร้อยนะคะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้ก็คือเป็นลวดลายแบบ อืม เป็นเลสแบบนี้นะคะ ลูกค้าทองคำขาวเนาะ แล้วก็ตัวจี้นะคะ ให้จี้ไปด้วยนะคะ ที่มีเพชรเกสรนะคะ เป็นเพชรเกสรสองกะรัต ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้พลอยไทยตรงนี้ได้เม็ดหนึ่งเนาะ โอ้โห ได้คุ้มมากๆค่ะ ชิ้นนี้นะ ลวดลายก็สวยงามนะคะ ชิ้นนี้น้องตรงสร้อยนะคะ เขาก็จะมีความเส้นเล็กหน่อยนะคะ สำหรับคนที่แบบอยากใส่สร้อยแต่ไม่อยากให้มันดูใหญ่เทอะทะนะคะ อะไรเงี้ย ชิ้นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวแป้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีตะขอตอกโค้ดชัดเจนนะคะ ตัวล็อกแข็งแรงค่ะ อ่า ประมาณนี้ เวลาสวมใส่นะคะ เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูนะ เวลาสวมใส่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ห้อยเก๋ๆน่ารักมากๆเลย ใส่ติดข้อเออใส่ติดคอได้นะคะ แล้วก็ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวได้เก๋ๆดูคอไม่โล่งนะคะ ลูกค้า แบบนี้ใครชอบใครรับเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ เอาให้ดูตัวพลอยใกล้ๆนะคะ แบบนี้ โอ้โห คุ้มแล้วค่ะเส้นนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคิดราคาผิดด้วยหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าถ้าลูกค้ารับก็ให้เป็นของขวัญปีใหม่ไปเลยนะคะ ลูกค้าแบบนี้ อ่า น่ารักมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย โอเค ชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ แต่ไฮไลท์คือชิ้นเนี้ย คุณซื้อหนึ่งเส้นแต่เหมือนได้สองเส้นนะคะ เพราะว่าเส้นเนี้ยเป็นทองเคที่มีความยาวมากๆเลยลูกค้า อ่ะให้ดูเห็นไหมคะ พลอยว่าน่าจะความยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเลยนะ แต่อันนี้น่าจะเขียนมาผิดนะ คือความยาวยาวมากนะคะ คุณต้องใส่สองทบแบบนี้นะคะ ไม่งั้นจะแบบ ไม่งั้น คือเป็นความยาวที่แบบยาวมากนะคะ เส้นนี้คือสวยมาก ใส่เหมือนคือซื้อเส้นเดียวแต่ได้สองเส้น คุ้มไหมคะ เส้นนี้นะคะเป็นทองคำ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นลายโซ่นะคะ สวยงาม น้ำหนักอยู่ที่นะคะ หกจุดสามสาม กรัมค่ะ ความยาวสร้อยเนี่ยพลอยว่าอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งไม้บรรทัดคือหนึ่งฟุตนะ ยาวกว่าด้วยซ้ำนะคะ เห็นไหมคะ คือไม่หมดด้วยนะ อ่ะ เห็นไหมคะ คือ ยาวมากๆเลยนะคะ เวลาสวมใส่นะคะ สวมใส่ยังไง คุณต้องสวมใส่เป็นสองทบแบบนี้นะคะ ลูกค้า เวลาสวมใส่ก็จะเป็นสองทบ แล้วก็เส้นหนึ่งเนี่ยให้เป็นความยาวแบบสั้นขึ้นมาหน่อย แล้วเส้นหนึ่งก็ความยาวยาวลงมานะคะ เส้นนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียงนะคะ หนึ่งหมื่ มื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตรงตะขอตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจแล้วค่ะว่าทำไมเป็นแบบนี้ ก็คือเขาเอาไว้ใส่สองทบใช่ไหมเป็นแบบนี้แล้วคุณก็ไปเกี่ยวกับตะขออีกอันนึงอ่ะอันนี้คืออันนี้คือตัวตะขอตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าดูดีๆนะ ตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งของตะขอ อันนี้ตะขอนะจำนะ <laughs> อ่าอยู่ไหนล่ะ อ่ะอยู่นี่ ตะขอฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คือตรงสร้อยอ่ะเขาจะมีห่วงตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะตรงนี้อ่ะเห็นไหมอ่ะ เวลาใส่นะคะลูกค้าใส่เป็นสองทบแบบนี้ จับอันนี้ตะขออันนี้ห่วงนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ อ่ะอย่างนี้จับแบบนี้นะคะ อันนี้ตะขออันนี้ห่วงอันนี้ก็เวลาจับให้รูปทรงเป็นแบบนี้นะคะ เวลาสวมใส่ก็จะเป็นแบบนี้ ติดก็ติดตะขอกับห่วงไปนะคะ ตรงนี้เนาะติดไปก็คือลูกค้าสามารถจับได้เลยนะคะ ว่าจะเอาความยาวแบบเออเส้นแรกเนี่ยยาวเท่าไหร่เส้นเส้นเนี้ยยาวเท่าไหร่นะคะ ก็คือปรับได้เลยเพราะว่า ตัวห่วงอันเนี้ยเขาจะดิ้นได้นะคะ แบบไปไปดิ้นได้มาอย่างเงี้ยดิ้นดิ้นไปดิ้นมาได้อ่าแบบนี้นะคะลูกค้าก็คือจับได้เลยว่าอยากได้ความยาวเท่าไหร่อ่ะอยากได้ความยาวประมาณนี้ และอันนี้ก็คือตัวตัวล็อกนะ ก็เวลาใส่ก็สองเส้นแบบนี้เป็นสองเส้นแบบนี้ สวยอ่ะ <laughs> ชิ้นนี้ ชิ้นนี้สวยอีกแล้วนะคะ เวลาสวมใส่ก็จะประมาณนี้ได้เลย เหมือนคุณใส่สร้อยคอทองคำสองเส้นในแค่ราคาเพียงเส้นเดียว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สุดคุ้มอีกแล้วนะคะ เป็นลายโซ่เงาตัดเงาแบบนี้ด้วยนะ สวยงามค่ะ มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ ไปแล้วไปเลยนะคะ ลูกค้า น่ารักมากๆเลยแบบนี้ เห็นไหมคะ ลายโซ่ อ่า โอเค หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับของรีวิวหลุดจำนำเพชรแท้ทองแท้นะคะ วันนี้นะ ก็จะเป็นพวกจี้เพชรสร้อยคอทองเคนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ วันปีใหม่เนาะก็จะเป็นแหวนเพชรแหวนทองแหวนทองคำแหวนพลอยสวยๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเดี๋ยวพลอยมารีวิวกันเพิ่มนะคะ รอติดตามกันได้เนาะแล้วก็นะคะลูกค้าใกล้ปีใหม่แล้วก็สำหรับคนที่กำลังเดินทางนะคะ หรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยรักษาสุขภาพกันเยอะๆนะคะ เพราะช่วงนี้แบบมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนติดกันเยอะมากๆเลยนะ ก็อยากให้ลูกค้าของพลอยเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นห่วงจากพลอยเองแล้วก็น้องๆที่ร้านนะคะ ยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าคำพูดของพลอยหรือคำจาท่าทางอะไรของพลอยเนี่ยเกิดทำให้ลูกค้าไม่พอใจไม่สบายใจเนี่ยพลอยก็ต้องขอกราบประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าเนี่ยมีข้อติชมข้อคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาขอปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปนะคะ ยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ